จับมันไว้ดีๆอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้
ได้ลูกพี่
แล้วบอกได้เลยว่าสองคนมันตายอยู่นี่ไม่มีใครช่วยแน่นอน
มันต้องมีคนมาช่วยสิวะ
ต้องมี
ใครจะมาช่วยกันวะ
ลากมานี่ลากมา
แต่ว่าเขาเป็นตำรวจนะคะคุณอินทรีแดง
งั้นดีเลยเฮ้ย เขาก็ยัดข้อหาให้มันสิ
เฮ้ย
ให้มันฆ่าผู้หญิงคนนี้ให้ตาย เราก็รอด <laughs> จับตัวมันมานี่
เอาตัวไป
เอาปืนมา
เขาเป็นคนบริสุทธิ์นะคะ
เดี๋ยวมันจับปืนยิงแกมันก็ไม่ได้บริสุทธิ์แล้ว
อ้าว
จับปืนยิงมัน
ปืนสั้น
ไม่ได้ M16
ไอ้สกปรก
มันเหรอ
ฮะ
มันเหรอ ไม่ได้
อินทรีทองตกใจ
บอกแล้ว
ไม่ว่าจะตกรถด้วย
อินทรีทองเมื่อกี้ตกจักรยานอินทรีทอง
บอกแล้วว่าให้บอมมาขึ้นก่อนเดี๋ยวจะปั่นออกเอง
แล้วออกมาเขาเป็นไงอ่ะ
ออกมาปั๊บมันบึ้มข้างๆขา
เมื่อกี้พี่หน้าเหลืองเลยอ่ะ
โอ้แต่พี่ได้ฮาใหญ่เลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ฮา
เกือบตาย ไอ้อินทรีแดง
นั่นไง
ก่อนอื่นใครก็ได้มีน้ำไหม ทำอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ตาฉันลืมไม่ขึ้นข้าง มันเริ่มแห้งแล้วมันก็เหนียว เฮ้ยก่อนอื่นอะ ลงมาคุยกับฉันข้างล่างนี้
ทำไมอ่ะ
ข้างบนมันสูง
ฉันก็ไม่อยากคุยตรงนี้หรอก
แต่งตัวก็เท่เท่กล้าขี่รถอย่างนี้ออกมาเนี่ย
มันเป็นรถประจำของอินทรีทอง
อุ้ย
เลิกแล้วก็รีบไปคืนเขาซะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวเขาจะได้ใช้งาน อยู่ซอยไหนเนี่ย
เลวดี
โอ้โหซอยนี้ยังมีสามล้อใช่
สามล้อ
สะดวกสบาย
โอ้
ฉันไม่นึกว่าจะเจอแกที่นี่นะฮะอินทรีทอง
แกไปทำความชั่วมา เสร็จแล้วแกก็อ้างชื่อฉัน
แล้วแกล่ะทำความชั่วแกก็อ้างชื่อฉันเหมือนกัน
คนอย่างฉันไม่เคยอ้างชื่อแก คนที่เป็นอินทรีทอง กาวร้านนี้ไม่ดีเว้ย ร้านเจ๊เกียว